สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่กับผม NilNeko ในเกม Warframe ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะผม ส่วนใครที่กดไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ มันเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมจะเป็นการแชร์ build CodaPathocyst ในสไตล์ของนินให้ทุกคนได้ไปลองปรับใช้กันดูนะ เริ่มจากระบบ passive ของ CodaPathocyst เวลาเราโจมตีมันจะสร้างแมลง Infest นะฮะ และแมลง Infest จะไประเบิดใส่ศัตรูนะฮะ ในนี้มันบอกว่ามันจะระเบิดกว้างกว่า Pathocyst ทั่วไปนะ ต่อมาเป็นส่วนของ Build CodaPathocyst นะฮะ build แรกจะเป็นกด E ค้างขว้างไปแล้วก็กดเมาส์กลางเพื่อ Heavy Attack นะ ธาตุ Coda นินเลือกเป็นไฟฟ้านะฮะ Augment ใส่แล้วแต่ชอบนะ เพิ่ม Projectile Speed Shocking Two เพิ่ม Electric Volatile Quick Return ลดการชิ่ง บวกรัศมีระเบิด บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะระเบิด เมื่อมันชิ่งปิดการเจาะทะลุ Sacrificial Steel เพิ่ม Ki Chance Killing Blow เพิ่ม Melee Damage ขณะที่ Heavy Attack Heavy Attack Wind Up Speed Amalgam Organ Shatter เพิ่ม Ki Damage เพิ่ม Heavy Attack Wind Up Speed Prime Pressure Point เพิ่ม Melee Damage Galvanize Elementalist เพิ่ม Status Damage หลังจากคิวได้ได้ Status Chance Galvanize Reflect เพิ่ม Heavy Attack Wind Up Speed หลังจากคิวได้ได้ E Crit Combo Arcane ผมใส่เป็น Influ นะฮะ หลังจากโจมตีติดไฟฟ้า มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะกระจาย status ออกไปในระยะ ยี่สิบ เมตรนะฮะ ต่อไปเป็นการ test build CodaPathocyst กับมอนประเภทต่างๆนะ build แรกจะเป็นอ่าเมาส์กลาง Heavy Attack นะฮะ ต่อมาเป็น build CodaPathocyst build ที่ สอง นะฮะ build นี้จะเป็นการกด E แล้วก็เขวี้ยงออกไปเฉยๆนะ Coda เลือกเป็นไฟฟ้านะฮะ Stance ใส่เป็นอะไรก็ได้ Whirlwind เพิ่ม Projectile Speed Shocking Truth เพิ่ม Electric Volatile Rebound บวกโอกาสระเบิดเมื่อเด้งกลับ Whipping Wound เพิ่ม Status Chance ต่อ Combo Multiply Galvanized Steel เพิ่ม Crit Chance หลังจาก kill ได้ได้ Crit Damage Amalgam Organ Shatter เพิ่ม Crit Damage เพิ่ม Heavy Attack Wind Up Speed Time Pressure Point เพิ่ม Damage Melee Elementalist เพิ่ม Status Damage เพิ่ม Heavy Attack Wind Up Speed Blood Rush เพิ่ม Crit Chance ต่อ Combo Multiply Melee ใส่เป็น Influence นะฮะ หลังจาก Melee โจมตีติดไฟฟ้า มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะกระจายสถานะออกไป ยี่สิบ เมตร ต่อไปจะเป็นการ test build CodaPathocyst กับมอนประเภทต่างๆนะ build นี้จะเป็นการกด E อย่างเดียวนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะ ใครที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะครับผม หรือเป็นการเข้าไปช่วยกันเล่นอ่าให้ของในเกม หรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ ไปและเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ Have a nice day นะทุกคน bye.